เดี๋ยวก่อนนะ
โอเค นี่คือแบบอ่ะ ส่วนใหญ่ก็คือทา
จะหาว่า
อ่ะ เนื้อจะบางเบามาก เนียนมาก นี่ขนาดทาแป้งคือทาที่ทาแป้งตอนแรกเพราะว่าจะให้ดูว่ามันไม่เป็นคราบจริงๆ อืม ไม่เป็นคราบเลย อืมเราก็ทาไป คือไม่อุดตันหนูเบียร์ลองดูแล้วไม่อุดตันด้วย คือแห้งเลย แล้วก็มาลองตบแป้งดูอีกรอบหนึ่ง คือจะบอกว่าเนื้อแบบ มันเหมาะกับคนไทยมากๆ ตรงนี้สามารถที่จะเติมได้ทั้งวันนะคะ นอกจากเนียนกว่าเดิมแล้ว กันแดดได้มากกว่าเดิมนะคะ บำรุงถึงเจ็ดเท่า บำรุงกว่าเดิมเจ็ดเท่า เจ็ดเท่า นะคะ มีด้วยกันสองขนาด นี่ สามสิบกรัม แล้วก็ห้าสิบกรัมนะคะ นี่